ณัฐพล ละครเรื่องเพลิงพรายนี้เป็นละครที่หลายบทหลายตอนค่อนข้างจะเสี่ยงอันตราย ทีมงานนั้นสายจึงต้องเตรียมเทคนิคต่างๆไว้เพื่อรักษาความปลอดภัยให้นักแสดง เช่นฉากที่จะถ่ายต่อไปนี้เป็นฉากที่ชมพู่จะต้องถูกผีทำร้ายอย่างรุนแรงทีมงานจึงได้เตรียมหุ่นจำลองไว้แทนชมพู่ตัวจริง ซึ่ง เป็นหุ่นจำลองชมพู่ ที่ดูเหมือนชมพู่ มากๆเลย
ต่างกันตรงไหน ต่างกันตรงไหน ไม่ต่างกัน
คุณผู้ชมคะและอย่างที่เจได้บอกไปแล้วว่าละครเรื่องนี้ต้องมีเทคนิคต่างๆมากมาย ทีมงานและผู้จัดนั้นสายจึงต้องทำงานหนักเป็นพิเศษ
กุนเชียงไม่มีมันเลยค่ะ กับผัดถั่ว
วันวันไม่ทำอะไร วุ่นวายอยู่แต่กับอาหาร และก็พูดถึงแต่
ของหวานเป็นกล้วยบดชีแกงคั่วหน่อไม้ไก่
อาหาร อย่างเดียวเลย อายุคะ ตกลงที่ว่าเป็นผู้จัดเนี่ย หมายถึง จัดอาหารใช่ไหมคะ
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน
กับผัดถั่ว
อยากจะชวนมาเต้นรำสักวัน
เป็นกล้วยบดชี
อยู่ด้วยกันมาเต้นรำทำครัว
คุณผู้ชมคะหลังจากนักแสดงและทีมงานอิ่มหนำสำราญจากอาหารของอายุผู้จัด ผู้จัดอาหาร และแล้วก็ได้เวลาที่ทุกคนจะต้องทำงานต่อไป โอ้ยตายตาย ยังค่ะ ยังทำงานกันไม่ได้เพราะอิ่มจากของคาวและมันก็ต้องมากินไอติมล้างปาก แต่ละคน ช่างดูอาเร็ดอร่อย และเอาจริงเอาจัง ยิ่งกว่าตอนทำงานซะอีก
อยู่ม่านที่เขาเรื่องกินเรื่องใหญ่
อาติ๋วคะ เมื่อพิจารณาจากหุ่นของผู้จัด ประกอบกับกิจ กรรมของผู้จัดแล้ว
กุนเชียงไม่มีมันเลยค่ะ กับผักถั่ว
เจ้เชื่อค่ะ ว่าสำหรับยูมานเนี่ย เรื่องกินเรื่องใหญ่ เจ๋งเจ๋ง
กล้วยบดชีแกงคั่วหน่อไม้ไก่
กินกิน เราต้องกินให้พอ ไม่มัวรีรอจะขอกินเรื่อยไป
อยู่ม่านที่เขาเรื่องกินเรื่องใหญ่